หวยซองห้าหมื่นบ่
แต่ก่อนซองห้าหมื่น
เออเดี๋ยวนี้เป็นซองจังไดครับ
ซองรวยรวยรวย
ซองรวยรวยรวย
ซองรวยรวย
กับรวย
รวยรวยหวยซองแต่ก่อนหวยซองห้าหมื่นเนาะ
ครับ
ปกติเพิ่นเปิด เดือนละจักเทื่อครับหวยซอง
ปกติครั้งแรกปีละครั้งปีละซอง
โอ้ปีละซอง
ปีละซองเท่านั้น
ปีนี้พิเศษเหรอครับ
ปีแรกไปเปิดอยู่อุดร
ครับ
สามตัวแตก
อืม
จำได้บ่ครับมันออกตัวใด
โอ้หลายปีละ
อ๋อจำบ่ได้เนาะ
ประมาณสามปีละ
ครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็บ่ได้ปล่อยอีกช่วง
หนึ่งปี
สถานการณ์โรคระบาด ปูเลยบ่ได้ปล่อยช่วงนั้น
ครับ
ก็ผ่านมาก็เท่ากับว่าสองปีมีอีกซองที่สอง
อืม
ซองที่สองไปปล่อยที่ เออไปเปิดที่สุรินทร์
อืม
จ้ะ
สุรินทร์เปิดอยู่บ้านผม
แมน
อืมตอนนั้นผมจำได้
เข้าสองตัว
อืม
นี่ยังล่ะเก้าเจ็ดบ่
ครับผม
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าหลังจากนั้นมา
อืม
ท่านผู้ชม เอฟ ซี
อืม
ของทุกช่อง
อืมตามกันเลยนึงเลยนึง
ตามกันเยอะ
ครับ
บอกว่าให้ปู่ทำให้ทุกงวดได้ไหม
อืม
ขอทุกงวด
อืมขอทุกงวด
อืม
จากปีหนึ่ง <laughs> มาขอทุกงวด
ปีหนึ่งสิขอทุกงวด
ปูว่าจะได้บัดนี้ค่ะ
ปู่บอกว่าโอ้ยมันไม่ได้ดอกมันที่เกินไป
ครับ
มันจะไม่แม่นยำ
ครับ
เพราะว่าตัวเลขนี่บ่ฮู้ว่าปู่ได้มาแบบไหนเป็นนิมิตฝันหรือว่าสูตรคำนวณไม่รู้
อืม
ปู่เลยปู่กันเลยบอกว่าบ่ได้ต้องปีหนึ่งเหมือนเดิม
อืม
หนึ่งปีเหมือนเดิม
อันนี้ครบรอบปี
หนึ่งปีมีครั้งเดียว
แม่น
อืม
บ่แล้วบัดนี้บ่แล้ว
ครับ
มาแล้วอีก
บ่แล้วอีก
อืม
ขอต่อรองอีก
มาอีก
ค่ะ
อืม
เอาสักเดือนละครั้งได้ไหม
อืม
อืม
ได้บ่
เออบ่ได้คือเอา
บ่ให้
เออ
ค่ะ
ที่นี่ได้มาอ่าเอากลางๆบอก
อืม สรุปแล้ว
สรุป
กลางๆสามเดือนเทื่อหนึ่ง
สามเดือน
สามเดือนครั้ง
หนึ่งครั้ง
สามเดือน
โอ้คนรอนี่สิบ่ใจขาดตายติ
อ่า ที่นี่ก็มาปล่อย
ก็ต้อง รอเนาะ
ปล่อยปล่อยไปเมื่อสามเดือนก่อนเนาะ
ครับ
ครับ
เลขเขาอยู่
เขา
เขาแต่ตัววิ่ง
อืม
มันมันกลับกันหน้อยหนึง
ครับ
เพราะว่าเลขเลขปูใส่ซองให้บ่ได้หลายเนาะ
อืม
ค่ะ
ที่นี่ หลังจากนั้นมากัน ครบสามเดือนพอดี เดือนสิงหานี่
ครบวันที่เท่าไหร่ครับ
งวดวันที่สิบหกสิงหานี่
สิบหกสิงหานี่
สามเดือนพอดีปล่อยอีกซองหนึ่งปล่อยมาแล้ว
ครับ
มา
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วเต็มกระเป๋าแล้ว
ใส่
ตกกระเป๋าไป
ปีละซอง
ค่ะ
อุ้ย
อืมได้มาแล้วเต็มกระเป๋าแล้วอ๋อออกมาแล้ว
ปีหนึ่งปล่อยครั้งหนึ่งตะเล็ก
เปิดยามใดเนาะเพิ่นน่ะ
เปิดแล้วครับซองผมเปิดแล้ว
ซ่องฉีกแล้วตัวนี้
ซองเปิดแล้ว แต่ว่าตัวเลขยังไม่เอาไปไหน
ครับ
ค่ะ
ตัวเลขยังอยู่ที่เดิม
นี่ซอง
ลายมือลายมือคือเก่า
ลายมือปู
ปูคือเก่า
จากซองห้าหมื่นเอาทั้งกล้องทั้งนี้ได้ปะเอา
ได้
เอาเอา
ทางนี้
เอาได้ได้ได้
อ่ะ
ทีละช่องทีละช่องจ้ะ
จากซองห้าหมื่นจะเขียนว่า
อืม
รวย
เอาอ่านหน่อย
รวย
รวยรวย
มหาจักรพรรดิทันใจ
อืม
ให้แล้วรวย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 ทุกคนเด้อ
เจริญพร
เจริญพรญาติโยม
อ่าอันนี้ยอดวิวเป็นล้าน
อืม
โชว์เฉพาะซองเฉย
อืม
ค่ะ
โซ่เฉพาะช่องซื้อยอดวิวก็เป็นล้านแล้ว
กดไลค์กดแชร์ให้
คนติดตามหลายครับ
พี่น้อง
ครับ
ๆที่นี่ตัวนี้เนื้อใน
ของจริงเหรอครับ
เนื้อในเนื้อใน
เอาออกมาจากซองนี้
อ่าลายมือปูด้วย
เบิ่งเลยเนาะพี่น้องสิด่า
ของจริงของแท้
เบิ่งเลยจ้ะเบิ่ง
ครับ
พี่น้องแห่งด่าว่า
ลีลา
คือบอกรุ่นเหตุ
บ้าวอีสานที่แก่นลีลาบ่เปิดให้เบิ่งจักเที่ย
เออ
ลีลาแท้ว่ะติ
ยิ่งด่ายิ่งดัง ใครไม่ด่าฝากด่าด้วยนะครับ
เออแตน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 อืม
ยิ่งด่ายิ่งดังเอาอ่านตัวเลขหน่อยค่ะ
อ้าวอ่านใครจะอ่านก็อ่านเอาเองเด้อ
ได้เบิ่งชัดๆนะอ่านนะจ้ะ
ปู่บอกว่า
เลข
ครบ
หน้าลอตเตอรี่นะครับ
โอ้ยให้หอดรางวัลที่หนึ่งตัวนี่
สี่สามหนึ่งสี่สามหนึ่ง
อ่ะ
ครับ แล้วก็
เห็นไหม
เจ็ดสามเก้าสี่สามหนึ่งเจ็ด
ผมขออ่านรางวัลที่หนึ่งในเด้อเนี่ย
อ่านเลย
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
ป๊อด
สี่เจ็ดหนึ่งสองหกสาม
ป๊อด
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก หมวดโอเดอร์กัน รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคม
อืม
เลขที่ออกแต่แต่สี่เจ็ดหนึ่งหก
สอง
สองสามสี่เจ็ดหนึ่งหก
สาม
สองหกสาม
เออสี่เจ็ดหนึ่งสองหกสาม
แป๊บแป๊บ
แต่แต่
ประกาศประกาศนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะงวดประจำวันที่สิบหก
เอ้า
สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เอาเอาเอาเดี๋ยวจะหมุนให้รอบๆเด้อ
จ้ะเดี๋ยว
ครับ
รางวัล
ซูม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 
ได้แก่
อืม
สี่เจ็ดหนึ่งสองหกสาม
อืม
ดีใจกับผู้ที่ถูกรางวัล
ตัดให้เลขตัดให้เลขท้ายน้ำตัวนี้สองหกสามนี่เนาะข้างใต้นี่
สองสองหกสามตัดนะครับ แล้วก็
ตัวเน้นๆตัวเน้น
มี
อ่าเน้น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 
ๆนะครับ ถ้าซื้อตามนี้ก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าอยากได้รางวัลที่หนึ่งก็ไปหาให้ได้นี่
อ่า
หาให้ได้ตามนี้
แต่ว่าถ้าผู้ใดมักมุดใต้ดินนี่
อืม
นี่
ถ้าใครอยากมุดใต้ดิน
สองหกสาม
เดี๋ยวนิ่งๆพี่ให้เขาซูมหน่อย
หกเจ็ด หกสองนะคะเนาะ
อืม
ให้ซูมให้ซูม
สองหกสามหกเจ็ดหกสองแค่นี้นะ
สองหกสามหกเจ็ดหกสอง
ครับ
อ่ะ
จะเป็นต้นต้อนรับของลายมือของ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
แสดงว่าข้างบนข้างบนเป็นสามรางวัลเลขท้ายสามตัวหน้าสามตัวท้าย
นี่ไง เขียนไว้
เขียนใบเบิ้ลเลย
เพราะว่าปู่บอกว่าจะให้ครบทุกรางวัล
เลข
จะให้ครบทุกรางวัลเลย
หน้าสามตัวนะคะสี่สามหนึ่งเจ็ดสามเก้า
อ๋อ
อืม
สี่สามหนึ่งเจ็ดสามเก้า
อืม
เลขท้ายหลังนะคะ
อืม
สี่เจ็ดสอง
อืม
เจ็ดสามเจ็ด
อืม
สี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ด
อืม อืมแต่แต่รางวัลที่หนึ่ง
อ่าทางนี้
มีทั้งเลขท้ายมีทั้งเลขหลังพร้อมครบทั้งเลขล่างทั้งรางวัลที่หนึ่ง
จ้ะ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 
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ซูมซูม
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะปีหนึ่งมี
นะครับ สาม
สามเดือน
สี่สามหนึ่งเจ็ดสามเก้าสี่สามหนึ่งเจ็ดสามเก้านะครับ เลขท้ายนะครับ เลขท้ายสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดนะครับ
แต่แต่
เพิ่นว่าจังไดย้ำจังไดบ่จ้ะพี่
อ่ามือไปรับซอง
เออเออเออเอามือไปรับซองเป็นยังไงครับ
ผู้ปิดวาจา
อืม
คือผู้ใดไปหากระสร้าง
อืม
บ่เบา
ไม่พูด
บ่ปาก
บ่เบ้าบ่ปากบ่พูดนั่นละ
อืม
แต่เขียนมาให้แล้ว
แต่เขียนให้
อืม
อืม
แต่เวลาถามผู้ก็จะเขียนตอบมา
อ่า
ไม่พูด
ปิดวาจาถึงวันที่สิบแปด
อืม
อ่า ซึ่งเป็นวันเกิดของหลวงปู่
อืม
ค่ะ
แล้วก็มื้อนั้นจะมีอ่างานเขาเอิ้นหยังมุติตา
งานบวงสรวงบ่ครับ
อ่าอาจจะมีงาน
อืมอืม
อ่า
มุทิตาอุเบกขาบ่จังซี่บ่
ถึงจะถึงจะปู่จังจะเปิดวาจา
ค่ะ
อ๋อ
วันที่สิบแปดสิงหา
ค่ะ
ถึงจะพูดอ่ะถ้าผู้ใด
อีกหลายมืออยู่เนาะค่ะ
ไปได้ก็ไปเนาะ
อืม
อีกหลายมืออยู่ประมาณสี่ห้ามือเนาะ
อีกหลายมืออยู่กว่าสิเว้า
งวดนี้ก็ขอขอบคุณนะครับบ่าวทิศแก่นนะครับที่แบ่งปันตัวเลขเนาะนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับที่ว่า
หวยซอง
จะฆ่ากัน
ครับ
ก็บ่ฆ่าแล้ว
บ่ขายแล้วใจดีแล้ว
ใจดีแล้วบ่หายแล้ว
บ่หายแล้วอ่ะ
อ่ะโอเคจังไดก็ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับผม
สายบุรีรัมย์ครับผม
เข้ามากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เฮงๆรวยๆค่ะ
สนใจอะไรนะ
ดังๆพี่
ตัวที่น่าสนใจที่เมื่อกี้นี่
ตัวที่น่าสนใจคือ
พูดถึงส่วนตัว
ค่ะ
อ๋อ
ตัวที่น่าสนใจที่สุดคือหกสองกับหกสาม
อ๋อ อันนี้ส่วนตัวของ
ส่วนตัวชอบ
บ่าวอีสานทิศแก่น
ผู้ใดเพิ่นมักตัวอื่นก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้มักหกสองกับหกสาม
ค่ะ
งวดก่อนเด้
งวดก่อน
โนได้สัมภาษณ์อยู่
สาม สามเดือนก่อน
บ่ถามอ้าย
อืม
งวดที่ผ่านมาในรถจำได้บ่ที่ว่าเห็นแสงสีทองออกจากรถนั่นมันเข้าเด้หกสี่นั่น
อ๋อ แสงสีทองออกจากรถ
อ๋ออันนี้เว้าเว้าถึงคนละ
จ้านั่นล่ะ
อันเนาะ
จ้า
ที่ว่าถามถามเอ่อแอดว่าตอนถามทั้งรถเนาะ
แม่น
บอกว่า
เป็นชอบส่วนตัวเหมือนกัน
ชอบส่วนตัว
ค่ะ
เออชอบส่วนตัวนี่ชอบหกสี่
ใช่
กับ
สี่หก
ใช่
เออกับเจ็ดห้า
กับอ่าเจ็ดห้านี่บ่ได้ชอบ แต่ว่าปูปูฤาษี
ช่วง
อ่า
ปูฤาษีองค์ดำเอ้ย
อ่าปูฤาษีอินดำ
อ่าอินดำ
เพิ่นบอกว่าให้ซื้อเจ็ดห้าก็เลยซื้อเจ็ดห้าห้าเจ็ด
ค่ะ
ส่วนหกสี่สี่หกนี่ชอบส่วนตัว
ค่ะ
ตอนนี้พอดีมันไปฝัน ฝันเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หนึ่งแหละเพิ่นอายุหกสิบเอ็ดปี
ค่ะ
ก็เลยออกคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ่ฮู้ว่ามีคนใดนำบ่เขียนให้
ฝากกดไลค์กดแชร์
สี่หกหนึ่ง
สี่หกหนึ่ง
อ่าถ้ามันตัดกะทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
แต่ว่าเจ้าของเจ้าของเองได้สามใบ
อืม
เพราะว่าไปหนักเจ็ดหาหลาย
ค่ะ
แล้วก็สี่สี่หนึ่งบ่ได้ตัดเนาะไปเอาแต่สี่หกตัวมักหกสี่
สี่หกหนึ่ง
ได้ลอตเตอรี่สามใบ
ค่ะ
อ่าส่วน
เดี๋ยว
ตัวอื่นนั่นก็บ่ได้ซื้อ